ระวังเหยียบขวดนะ ขวด เดี๋ยวเอา ออก ไม่เป็นไรพี่ นี่ล้างเอานี่ด้วยนี่ก็เป็น แขนเป็นไงมั้งเนี่ย แขนเป็นไง
ตรงนี้ มีขวดบวมครับ
ครับผม ปิวเลยมั้ง
เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเดี๋ยวรอญาติขับรถไปเลย
ยา ขวดก็เกลือถนนเลย หน้ายางสยาม หรือหน้าพุทธิ
ถึงกลางทางค่ะแล้วพอดีหนูเห็นมอเตอร์ไซค์เขามาหนูคิดว่าเขาจะหยุดให้หนู แล้วทีนี้หนูไม่คิดว่าเขาจะไม่หยุดหนูก็เลยข้ามมาแล้วเขาก็ชนมาเลยค่ะ
พูดง่ายว่าหนูกับแม่เนี่ยเห็นรถ สามล้อ
ค่ะ
เป็นอะไรขวด
ใช่ค่ะเป็นขวด
เห็นข้ามถนน
ใช่ค่ะ
คิดว่ามอเตอร์ไซค์จะเบรก
ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นเขามาตั้งแต่ไกลๆแล้วค่ะ
เขามาเร็วไหม
ก็ไวอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วเราจะเอาขวดไปไหนลูก
หนูจะเอาขวดไปขายค่ะ
เก็บขวดขายเก็บขวดพลาสติกขวดแก้วไปขายใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
18ค่ะ
ตอนนี้บาดเจ็บตรงไหนบ้างที่ขาข้างขวา
ใช่ค่ะ
แล้วมีหัวกระทุงกระแทกอะไรไหมลูก
ไม่มีค่ะ
หนูอายุ18หนูมีบัตรอะไรลูกบัตรทองอยู่ที่ไหนลูก
บัตร
บ้านทะเบียนบ้านอยู่ไหนลูก
ทะเบียนบ้านหนูอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ครับ
อ๋อ คือพี่ขับมา
ครับผม
แล้วรถเข็นเขาเข็นข้ามถนน
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่ยืดขาตรงๆได้ไหม